พี่ต้าสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
ไอติมผลไม้ค่ะ
วันนี้เราจะทำไอติมผลไม้กันนะคะ เป็นของว่างให้เด็กๆ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ลูกๆบ้านไหนที่อาจจะทานผลไม้ยากเนาะ เราเอามาทำเป็นไอติมเย็นๆเนี่ยกินได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรอย่างนี้เลย ก็จะดีกับสุขภาพเด็กด้วยนะคะ อย่างแรกที่เราใส่กันวันนี้ก็คือ
สตรอเบอรี่
ใช่ค่ะนี่เลยสตรอเบอรี่พี่ต้าชอบ
มะม่วงกับกีวีค่ะ
โอ้โห อันนี้ของโปรดเลยกีวี
แล้วก็มะพร้าว
โอ้โห มะพร้าวแล้วก็อะไรอีกคะเนี่ย
ไม่ใช่น้ำผึ้ง
ถ้าเราอยากได้เป็นรสหวานขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็ใส่น้ำผึ้งเพิ่มได้
อะไรอยู่ข้างใน
แม่พิมพ์ไอศครีมค่ะมีสองแบบ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบใสๆแบบนี้ แข็งๆเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นซิลิโคนด้านใน เราก็จะใช้ง่ายมาก จะเป็นซิลิโคนแบบนี้ แต่อยากได้ชิ้นแค่ไหนอะคะ
เด็กๆค่ะ
เอาอันสวยๆเลย
ค่ะ
ช่วยแม่หั่นเนาะ กดลงไป ชึบ ได้แล้ว ผู้ช่วยก็จะตัวป่วนนิดนึงนะคะ อ่ะ สตรอเบอรี่เท่านี้โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคแล้ว อันนี้มันมีหั่นอะไรต่อดีเนี่ย อันนี้คือ
กีวี
เปลือกกีวีทานได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
วันนี้แพลใช้เป็นกีวีสีทองนะคะ เพราะว่าพิต้าเขาจะไม่ชอบกินแบบเปรี้ยวมาก เขาจะชอบกินแบบหวานๆหน่อยใช่ไหม
ใช่
พิต้าชอบกินหวานหรือเปรี้ยวคะ
หวานค่ะ
อ๋อหวานนะคะแล้วมีก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้
กีวี
นี่ไงคะ แล้วเราเหลือปอกอะไรอีกลูก
มะม่วง
มะม่วงพิต้าชอบไหมคะ
ชอบใหญ่
ดูเท่าเท่าหน้าพิต้าเลยนี่
โอ้โห
ก็ทำอย่างนี้เลยนี่ เอามีดกรีดให้มันเป็นยาวๆก่อน แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม
ร้อน
หนึ่ง สอง สาม ชวบโอ้โห
ว้าว
ทีนี้เราก็ได้ครบแล้ว มะพร้าวอันนี้แพรวเฉาะมาแล้วลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ และเดี๋ยวเราจะเอามาใส่แม่พิมพ์ไอติมกัน ใครพร้อมยกมือขึ้น อ้าวโห พร้อมแล้วโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผลไม้ไปในแม่พิมพ์ไอติมกันนะคะ เอากีวีใส่ลงไปอย่างนี้ตาดา ตามด้วย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็
ม่วง
มะม่วง ก็จะมีสตรอเบอรี่ กีวี มะม่วง ใส่เข้าไปเลยนะ อ่า เอามะม่วงด้วย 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 โอเค เวลาเราทำนะคะ เราก็ให้เด็กๆที่บ้านช่วยทำได้ เพราะมันง่ายมากเลย ให้น้องตักใส่ก็จะ happy ละแค่นี้ happy ป่ะคะ
แอปปี้ค่ะ
ใส่ลงไปเลยชึบอ่า แล้วก็เอาด้วยมะม่วง เอามะม่วง เขาก็ได้ฝึกหลายอย่างเนาะ แค่ทำไอติมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งผลไม้มันก็จะตักยากนิดนึงอ่ะ มันลื่น อ่า มีช่วยทำนะ ช่วงนี้เพิ่ม นี่เราก็จะได้ด้านในประมาณนี้ แบบนี้ ข้างในแบบนี้เลย พี่ต้าเดี๋ยวเรามาใส่น้ำมะพร้าวกัน เออ อ่า ช่วยแม่นะ นี่ โอเค อ่ะ มา อ่า ก็จะมีความหวานนิดนึงเรียบร้อย เสียบลงไปเลย ชึบโอเคต้าใส่เลยน้องเอียงยังไง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะแช่ช่องฟรีซเสร็จแล้วแช่ช่องฟรีซได้เลยนี่ช่องฟรีซคือแบบคือรกมากมีเสบียงลูกอยู่ มันจะน่ารักมากเลยเนี่ยมันจะเป็นสีๆอย่างนี้ข้างใน ค่ะแล้วนอกจากที่เราจะมีตัวช่วยให้ลูกๆทานง่ายนะคะนั่นก็คือการทำไอติมเนาะไอติมผลไม้ก็ทำให้เด็กทานผลไม้ได้ง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่แพรใช้เป็นตัวช่วยรู้สึกว่ามันดีมากคือนี่เลย Yummio ตัวนี้นะคะจาก Lamoon Vita นะคะ
เหมาะมากๆกับบ้านไหนที่มีปัญหาลูกน้อยทานยาก ทานน้อย ไม่ยอมทานผัก และก็ผลไม้
เห็นเหมือนกินข้าวเก่งแบบนี้แต่ความจริงแล้วจะกินเก่งก็เฉพาะกับเมนูที่คุ้นเคย
หรือเด็กที่เลือกทาน ทานแต่เมนูเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่หลากหลาย
ซึ่งข้อหลังเนี่ยตรงกับพิต้ามากๆเลยค่ะลูกไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ค่ะทานได้น้อยมากแทบจะไม่ทานเลยดีกว่าซึ่ง Yummio ขวดนี้นะคะตอบโจทย์มากๆ
เราให้ลูกทานแค่วันละ สิบห้ามิลลิลิตร อุดมไปด้วย แอลกลูตามีน เท่ากับไข่ไก่ สี่สิบ กรัม วิตามิน บี ห้า เท่ากับบรอกโคลี ห้าร้อยห้าสิบ กรัม แอลไลซีน นะคะ เท่ากับเนื้อไก่ ยี่สิบ กรัม วิตามินซี เท่ากับส้ม หนึ่งร้อย กรัม วิตามินดี เท่ากับเนื้อปลา หนึ่งร้อย กรัม วิตามิน บี สิบสอง เท่ากับตับ แปดสิบ กรัมเลยค่ะวิตามินรวมของ Yummio สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ยค่ะ อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย โดยเฉพาะไลซีน เป็นวิตามินที่ช่วยกระตุ้นให้ลูกอยากอาหารค่ะ เด็กในวัย หนึ่งถึงสาม ปี เขาต้องการสารอาหารจำเป็น เพื่อพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมบูรณ์ด้วย แอลไลซีน อะมิโนคอมเพล็กซ์ ซิงค์กลูโคเนต แอลกลูตามีน และมัลติวิตามิน Yummio ขวดนี้มีครบจบในขวดเดียวเลยค่ะรสชาติเขาอร่อยมากเลยจริงๆค่ะ เป็นรสกีวีสีทอง หวานอมเปรี้ยว ทานง่ายมากๆ หนึ่งขวบขึ้นไปนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ
ไปดูกันว่าไอติมที่เราแช่ไว้เป็นยังไงบ้าง ลูกสาวรอจนหลับไปแล้วจ้า เดี๋ยวรอน้องตื่นแล้วก็เรามาดูกัน นอนหลับธรรมดาโลกไม่จำ ลูกฉันยืนหลับจ้า ช่วยช่วยโอ้โห ออกมาแล้วนี่ อันนี้อะไรคะสีแดงๆสี
สตรอเบอรี่กีวี
กีวีกับมะ
ม่วง
มะม่วง ไหนไหมคะ
อะไรกะ
สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ อื้อหือ
อร่อยมาก Yummio
โอ้โห เก่งจัง Yummio ตัวนี้เป็นวิตามินรวมนะคะ จาก Lamoon Vita ที่จะช่วยให้ลูกๆเนี่ยได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็เจริญอาหารมากขึ้น ใครที่กำลังหาตัวช่วยในการทานอาหารให้ลูกๆก็ตัวนี้เลยค่ะ Yummio ตัวนี้ วันนี้ลาไปก่อนให้พิต้าไปหม่ำไอติมก่อนเนาะ
นี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย
ปิต้าแอปปี้ปิต้าแอปปี้ ไม่ใช่ว่ายน้ำอย่างเดียว ไปเชียงใหม่
นี่เพลงเชียงใหม่เหรอ่ะให้มามีดิ
จากนั้นเอากลับไปแล้ว